บริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่ชาวฝรั่งเศสมานั่งตากแดดนะคะ มานั่งพักผ่อนตากแดดในวัน ที่เขาหยุดค่ะ วันเขามาเที่ยว เขาก็จะมานั่งชุมนุมกัน กินอะไรบ้าง คุยกันบ้าง นั่งอยู่นานๆแบบนี้เลยค่ะ นั่งไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยเรามาเราก็เห็น วัฒนธรรมในสวนของเขานะคะ เขานั่งแบบ คุยกันยุ้งยิงยุ้งยิงสุภาพเรียบร้อยนะคะ <laughs> ดูสิคะเนี่ย ตรงนี้บริเวณรอบๆก็จะมี บริเวณที่สวยงาม ต้นไม้นี่ สวยงามมากนะคะ มีนกพิราบ บินอยู่วนอยู่ตลอดเวลา มีน้ำพุเย็นๆนะคะ เขาจะมานั่งตากแดด คนนี้มาทำอะไรเนี่ย คนฝรั่งเนี่ย <laughs> เนี่ยค่ะ เราก็จะเดินต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อชมความงามของ เมืองปารีสค่ะ ไปกันค่ะ ดูสิคะสวนเขาใหญ่มากค่ะ นู่น เห็นไหมคะ มันเป็นอะไรที่อลังการงานสร้างมากนะคะเนี่ย ใหญ่จริงๆทางโน้นก็จะมีลานน้ำพุอีกนะคะคงจะเป็นที่นั่งคล้ายๆกันนะคะสองฝั่ง แต่ก่อนเคยเป็นพระราชวังเก่าค่ะ แต่เขารื้อออกเป็น สวนสำหรับประชาชนทั่วไป หลังจากที่ระบบกษัตริย์ล่ม นะคะเนี่ย เขาก็เลยรื้อออกเป็นจัดเป็นสวนสาธารณะทุกคนได้ใช้ร่วมกันหมดเลยค่ะเนี่ย นี่ดูสิคะนู่น
เราเดินทางไปเรื่อยๆนะคะ ผ่านสวนสวย ซึ่งเราก็จะเดินไปที่พิพิธภัณฑ์ลูฟว์นะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ทุกคนมาจะต้องมาเช็คอินค่ะ นี่กำลังจะเดินทางมาถึงนะคะ มาแล้วเพื่อนๆพาไปชมความสวยงาม ของพิพิธภัณฑ์ลูฟว์นะคะ เราเดินมาถึงแล้วค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นลานอีกที่หนึ่งนะคะ ฝั่งตรงกันข้ามนู้น กับตรงนี้อีกที่หนึ่งนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เป็นพระราชวังที่สวยงามมากๆ พระราชวังเก่านะคะนี่ ความงามโดยรอบ ทางฝั่งนู้นจะมีลานน้ำพุให้คนนั่งอีกที่หนึ่งนะคะ ฝั่งนู้น ไกลๆนู้นนะคะ มาตรงนี้ก็จะมีสวนสวย พระราชวัง เก่านะคะ บอกว่าเป็นพระราชวังเก่า ซึ่งมีความงดงามมากๆเลยค่ะเนี่ยลานคนนั่ง ลานคนนั่งเล่น อยู่ตรงนี้ค่ะ สวยงามจริงๆค่ะ เราเข้ามาชมเนี่ยไม่อยากจะเดินละสายตาเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมสวนดอกไม้กันนะตรงนี้นะคะเนี่ย
คลิปนี้ยาวแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะเอาความงามมาฝากอีกค่ะ